โอเค เราก็เดินด้านในล่องไปเราต้องไปด้านในก่อน
เมื่อกี้เราเดินตรงนี้ไหม
น่าจะไปทางนี้
อันนี้ ไม่ได้แปลกใจทำไมต้องนานแล้วร่องน้ำตรงนี้ทำไมมันไม่นี้อะพี่ ทำไมมันถึงไม่กบอ่ะ
คือ เรียกว่าเขาทำเหมือนเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกเขตศักดิ์สิทธิ์ ไปนี้ไปแล้วก็อ้อมเข้านี้ เมื่อกี้เราเดินมาตรงนี้
ไหน
ตรงนี้เลยเราเดินมาตรงนี้
เออ
เดี๋ยวจะไปตรงนี้นะ โอเคนี่เราเจอตรงนี้ที่แรก
ตรงไหน
แล้วก็หน้าตรงนู้นตรงนี้ ขออนุญาต
หลุมนี้เจอยังพี่ หลุมนี้เจอแล้วนะ
เจอแล้วตรงนี้ จุดที่แรก
อันนี้เราไปกลางเกาะ แล้วเมื่อกี้เราเดินอ้อมเกาะ นี่ก็ใช่พี่ มีร่องรอยของการวางหินทับๆไปอยู่ ขออนุญาตครับ เนี่ยทางนั้นแหละผมว่า พี่ ตรงกลางเนี่ยจะเยอะมาก เห็นไหมเนี่ย น่ะ หลุมนี้เห็นไหมยัง เนี่ยอันนี้อาจจะใช่ผมว่า เห็นไหมเป็นแนวเนี่ย
อันนี้มองไม่ชัด
อันนู้นน่ะชัดเลยใช่ไหม
ไหน
นั่นน่ะ
ตรงนู้นชัด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคน สมัยโบราณ
นึกว่าเป็นที่ฝังศพของคนชาวบ้านเนาะ ใช่ไหมพี่เนี่ยตรงนั้นใช่ ตรงนั้นเลยอะ
ชัดเจนครับ
เนาะ มันเป็นที่ฝังศพของพวกชาวบ้านเขาหรือเปล่า
ใช่ไอ้พวกนี้คือคงเป็นชาวบ้าน แต่ว่าเป็นชาวบ้านแบบสมัยเก่ามาก เพราะว่าสมัยใหม่เขาก็ไม่นิยมแล้วไงไม่นิยมที่จะใช้วิธีฝัง
ตรงนี้ก็ใช่เนี่ยแนวเนี้ย คือใช่เลยล่ะ
ครับ บนนี้ก็น่าจะใช่
ในข้างบนนั้นน่าจะใช่ เดินเหยียบก็ขอ โทษด้วย ใช่
ในชั้นในอ่ะมันต้องมีอีก
ผมว่าต้องแบ่งเป็น
โอ้ด้านโน้นเป็นสองชั้น
ผมว่าน่าจะแบ่งเป็นพวกกว่าพี่ เกาะต่างระดับอุ้ย
โอเคอันนี้เข้ามาชั้นใน ชั้นในก็มีเนินนี้ เห็นไหม ชั้นในมีแค่นี้แล้วเนินอยู่แถวบริเวณนี้ แต่ชั้นในมีแค่นี้เองนี่มีแค่นี้เองนะถือว่า
อืม
มีแค่นี้เองนะแล้วก็คือเนินนี้แหละ ซึ่ง ไม่มีใครรู้เนี่ย เดี๋ยวจะให้เห็นเนินชัดๆ
ชัดแล้วเราพี่ผมว่า ใช่ผมว่าสุสานเก่าจริงแหละ
ชัดเจน ครับ บริเวณนี้น่าจะเป็น
อย่างปูนเนี้ยอาจจะใช่เนาะ
ใช่ เป็นที่ฝังศพของคนโบราณ เราคิดดูว่าไอ้ร่องพวกเนี้ยขุดมาตั้งแต่สมัยไหน แล้วร่องนี้มันจะเป็นสองชั้นสามชั้นเนาะ
เพราะไผ่มันโตขนาดนี้แล้วเนาะ
ต้นไม้โตขนาดนั้นแล้ว โอเค
เพราะเพิ่ง
ทีนี้ทางกลับอ่ะเราน่าจะกลับได้สองทางทางนี้ก็น่าจะได้ ทางนู้นก็น่าจะได้ไปทางนี้
ก็วกกลับไปชนตรงนู้นไง
ใช่ใช่โอเค
ไป
เราไปทางนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะกลับนะครับนะตรงนี้เป็นเนินแต่ว่าเป็นเนินไม่สูงมากเหมือน
ยังดีที่หลงมาเนาะ
ครับ
มันไม่เจอ
ได้รู้อะไร
อันนี้เปล่าที่
เพิ่มขึ้นเยอะ
เนินวีนี่คืออะไรเปล่า
อ๋อที่แยกไปเนินวีเหรอแล้วเราไปไหน
อ่ะตรงนี้เปล่าที่เขาเรียกเนินวีพวกนี้เปล่า
ไม่แน่ใจ
เนินวีคืออะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นไอ้หุบเขาเมื่อกี้มั้ง ไอ้หุบเขาที่ว่า โอเค นะ เป็นเนิน แต่ว่าอันนี้อยู่ข้างนอกแล้วนะ